ถึงเรื่องธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน สติ เข้าไปกำหนด ทำความรู้เท่า ถึงเรื่องธรรม ถึงเรื่องกาย ถึงเรื่องเวทนาถึงเรื่องจิต ดังอธิบายมาแล้ว สติตัวนี้แหละเข้าไปคุม คือเข้าไปตามรู้ ตามเห็น ตามรู้เรื่องตามเห็นเรื่องของกายของเวทนาของจิต ไม่ได้เป็นหลงเข้าไปยึดไปถือ อันนั้นว่าเป็นตนเป็นตัวคือเป็นอัตตาอนัตตา อันนั้นเป็นสัจธรรม เช่นว่าเราพิจารณากายของเรานี่ถ้าหากเราไม่ได้พิจารณาเห็นเป็นตัวเลย เข้าใจเป็นตนตัวเป็นตัวจริงๆว่าเป็นเราเป็นเขาจริงๆจัง พอดีเราเข้าไปพิจารณาตั้งสติไปกำหนดพิจารณาตรงนั้น อย่าให้มันถือว่าเราว่าเขา ให้เป็นสภาวะอันหนึ่งเกิดดับ พอเห็นว่าเป็นสภาวะหนึ่งเกิดดับเท่านั้น กายตัวนี้ก็สักแต่ว่ากาย เลยกลายเป็นธรรม เรียกว่ารูปธรรมนามธรรม มันเลยเป็นธรรมแล้ว เวทนาก็เหมือนกัน เราเอาสติเข้าไปกำหนด ความสุข ไม่มีตนมีตัวดังอธิบายมาแล้ว ไม่มี ญาติสาโลหิต ไม่มีพี่มีน้อง เกิดขึ้นแล้วก็ดับสูญไป เราเห็นเป็น สักแต่ว่าสภาวะหนึ่ง เมื่อเราเห็นชัดอย่างนี้ เรียกว่ามันเป็นธรรม คือเป็นธรรมดาของมันเป็นอย่างนั้นเอง ไม่ใช่เราสักแต่ว่าพูดว่าธรรมดาเฉยๆ แต่นี่มันไปเห็นจริงเขาทีเดียว มันเป็นของเกิดดับอยู่อย่างนั้นในขณะเดียวทีเดียว ในขณะจิตนั่นน่ะ ในขณะจิตเดียว เป็นธรรมานุปัสสนา คือตามไปเห็นตามไปรู้นี่ ตามไปเข้าใจ ไม่เข้าไปหลงไปยึดมัน เรียกว่าเวทนา ในเวทนา นั่นเป็นธรรมนะครับ สักแต่ว่าธรรมะเป็นธรรมมัน จิตตานุปัสสนา เราสติเข้าไปตั้งมั่น พิจารณาถึงเรื่องอาการจิตคิดนึกปรุงแต่ง มีความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งในประการต่างๆ เมื่อเราไม่เข้าไปยึดมันก็เกิดขึ้นแล้วดับไปเกิดขึ้นแล้วดับไป ก็ไม่มีตนมีตัวไม่มีเราไม่เขา อันนั้นหากเป็นในอย่างนั้นเรียกว่าเป็นธรรมดา จิตของเราเข้าไปพิจารณาเห็นชัดอย่างนี้ เรียกว่าเห็นธรรม ถึงธรรม รู้ธรรม อีก ที่เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เมื่อสติเข้าไปตาม รู้ตามเห็น กายเวทนาจิตธรรมดังเวทนาจิตดังอธิบายมาแล้วนั้น อันนี้เป็นธรรม คำว่าเป็นธรรมในที่นี้นะหมายความว่า ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ผู้ไปรู้ก็เป็นอีกอันหนึ่งของมัน สิ่งที่เรารู้นั่นก็เป็นอีกอันหนึ่งของมัน มันเป็นเรื่องของอันนั้นต่างหาก นี่เรียกว่าธรรม แล้วก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ไม่มีใครเป็นใหญ่ ในเรื่องธรรมนั้น ธรรมนั้นไม่มีอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น ใครจะเอามาไว้ก็ไม่ได้ ใครจะไม่ให้มีก็ไม่ได้ จะเอามาเลี้ยงมาไว้มาปกปักรักษาอยู่ในอำนาจอิทธิการของตนไม่ได้เด็ดขาด นั้นสักแต่ว่าธรรม ลักษณะอาการอย่างนั้น พิจารณาอยู่อย่างนั้น เห็นชัดอยู่อย่างนั้น เป็นธรรมเกิดขึ้นแล้วดับไปอย่างนั้น มีอยู่ตามสภาพเดิมของมัน มันเรียกว่าธรรมานุปัสสนา ตามไปเห็นตามไปรู้ คำว่าสติ มันมีคำว่า ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน สติเข้าไปตั้งมั่น เพ่งพิจารณา ธรรมนั้นสักแต่ว่าธรรม ไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลและเขา เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือสติเข้าไปตั้งมั่นนั่นเอง ธรรมเป็นของกว้าง ครอบหมด ถ้าพูดสรุปรวมหมดแล้ว ทั้งชั่วทั้งดีเป็นธรรมนั้น ที่จะเห็นว่าเป็นธรรมทั้งหมดนั้นคือว่าเราไม่ไปยึด เราไม่ไปหลงยึดถือเอาเป็นตนเป็นตัวจึงจะเป็นธรรม มันเคยอธิบายให้ฟังแล้วว่า โลกก็ช่าง ถ้าหากเราปล่อยเราวางเราสละเราถอนออก ไม่เข้าไปยึดไปถือแล้วเป็นธรรมไปหมด ธรรมนั่นก็ไม่ใช่ของเอาไม่ใช่ของทิ้ง มันเกิดดับอยู่อย่างนั้น จึงจะเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน นั้นธรรม เป็นอยู่อย่างนั้น ทำดีก็เช่นเดียวกันทำชั่วก็เช่นเดียวกัน ผู้ที่เราเข้าไปพิจารณาเห็นชัดอันนี้แหละเป็นของสำคัญ เราไม่ยึดไม่ถือเนี่ย ถ้าไปยึดแล้วทำจริงละ อย่างรูปธรรมนามธรรมที่จริงเป็นธรรม แต่เราไปยึดออกมาเป็นตนเป็นตัวเลิกกลายเป็นโลกคือตัวของเราเป็นคนเป็นสมมติบัญญัติขึ้นมา หรือไม่เช่นนั้น กิเลสทั้งหลายบาปธรรมทั้งปวงหมดที่เรียกว่ากุศลธรรม หรือกุศลธรรม ถ้าหากเราไม่รู้จักทิ้งจะปล่อยจะวาง ธรรมนั้นกลับมาเป็นโลก ที่เป็นโลกธรรมยินดียินร้าย ชอบอกชอบใจสุขทุกข์อะไรต่างๆเลยกลายมาเป็นโลกธรรม คำว่าโลกธรรมมันทำเป็นโลกของโลกอันหนึ่งเหมือนกัน มันก็ไม่อยู่ในตัวของเราหรอก แต่ว่าหากว่าเราไปยึดเอามาไว้ในตัวของเราเช่นความสุข หรือความทุกข์ สรรเสริญนินทาเนี่ย เขานินทาเรา เขาเหยียดหยามดูถูกเรา มันก็ไม่ใช่เรา คือเขาว่าตามความเห็นของเขา เขาเห็นอย่างนั้นเขาก็พูดอย่างนั้น แต่ก็ไม่ใช่พูดที่เราพูดที่เขาเองต่างหาก ถ้าเราไปยึดมาเมื่อไหร่ ไอ้อันนั้นเรียกว่าโลกธรรม ถ้าเราไปยึดอันนั้นมาไว้ในใจของเราก็เกิดความกลุ้มใจเดือดร้อน เรียกว่าโลกธรรมมาไว้ในตัวของเราเอามาไว้ในใจของเรา เราไอ้นั่นเลยกลายเป็นตัวของเราเลยกลายเป็นโลก พ่อธรรมของโลกมาไว้แล้วกลายเป็นโลก ถ้าหากว่าเราไม่เอามาไว้ในใจของเราไม่ยึดไม่ถือว่าเป็น ตัวเป็นตนของเรา ถึงแม้จะเป็นโลกก็ตามเถอะ เขาพูดอยู่โลกก็ตามเถอะตามสมมติบัญญัติเขาเรียกกันอย่างนี้ แต่ว่า เราไม่หลงก็เอามายึด นับถือไว้ในใจของตนอันนั้นก็เป็นสัจธรรม เรียกว่าธรรมะ เป็นธรรมเฉย พูดย่อๆเรียกว่า สิ่งที่เราไปยึดเอามานั้นถึงจะเป็นธรรมก็กลายเป็นโลก ถ้าหากเราไม่ยึดแต่ถึงแม้จะเป็นโลกมันก็กลายเป็นธรรม คือเราทิ้งเราปล่อยวางหมดเรื่องยังมันมาอยู่กับเกาะเกี่ยวกับจิตกับใจของเรา เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานคืออย่างนี้เอง พิจารณาเห็น สิ่งทั้งปวงหมดเป็นธรรม ไม่หลงเข้าไปยึดเอาไว้เป็นตนเป็นตัวเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน นี่อธิบายทั้งเรื่องสติปัฏฐานสี่ วันนี้เป็นข้อที่สี่ จบลงเพียงแค่นี้แต่ว่า อยากจะ ย้อน พูดอีกที่หนึ่งเพื่อให้จำข้อความแม่นยำให้ชัดเจนขึ้นอีก ไว้เป็นแนวปฏิบัติ สติ ปัฏฐาน นั่น เป็นธรรมะสำหรับที่จะดำเนิน ไปสู่ความบริสุทธิ์ ถ้าหากหลีกจากทางนี้เสร็จแล้วไม่ดำเนินตามแนวนี้แล้ว ไม่มีหลัก แล้วทำอะไรต้องมีหลัก มีแนวทาง มีทางดำเนิน ดำเนินซึ่งสี่สมหาไม่รู้จักหลักแหล่ง ไม่ทราบว่าผิดหรือถูก ทำไปงมๆซาวๆไปงั้นไม่รู้จักผิดหรือถูก ถ้าหากเราดำเนินตามสติปัฏฐานดังที่อธิบายมาตั้งแต่ต้น เดินตามนี้ไม่ ปลีกจากนี้ก็เรียกว่าถูกหนทาง มีเครื่องวัดอย่างนี้ ถ้าคิดแหกจากนี้เราเรียกว่าผิดทาง มันมีเครื่องวัดอย่างนั้น จึงจะใช้ได้ อันนี้คำว่าสติปัฏฐาน ก็พูดตรงๆอยู่แล้วว่า ปัฏฐานนั่นคือที่ตั้งสติตัวตั้งให้มีที่สติให้ตั้งอยู่ในที่ ให้มีสถานที่ตั้ง จึงเรียกว่าสติปัฏฐาน เมื่อเราตั้ง เมื่อเราสติตั้งในสถานที่ที่ถูกที่เหมาะดังที่บานี้แล้ว จะเห็นชัดตามเป็นจริงและปล่อยวาง กายเวทนาจิตธรรม ไม่นำมาไว้ในใจของตน ก็เลยกลายเป็น นุปัสสนา คือว่าเห็นชัดเห็นแจ้งตามอาการของมัน เรียกว่านุปัสสนา นั่นจะเอาความทั้งว่าสติหนึ่งปัฏฐานะที่ตั้งหนึ่ง นุปัสสนาหนึ่งสามความเข้ากัน เรียกว่าสติปัฏฐาน สติปัฏฐาน พิจารณากายให้เห็นสักแต่ว่ากายเรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เรียกว่านุปัสสนาสติปัฏฐาน เห็นแจ้งตามนั่นเรียกว่านุปัสสนาสติปัฏฐาน นุปัสสนาสติ ปัฏฐานนั่นคือมีที่ตั้ง สติตั้งไว้ในที่ที่มีฐานะ มีหลักแหล่ง แนวทางดังอธิบายมานี้ นี้เมื่อเราเข้าใจในตอนนี้แล้ว เราก็จะชัดขึ้นเลยว่า สติปัฏฐานเป็นหลักสำคัญ ยืนยันได้ว่าผิดหรือถูกอยู่ตรงนี้ เราก็จะไม่ได้งมงาย ไม่ได้หลง ไปตามสำนวนโวหารและคำพูดของใครทั้งหมด หรือว่า เราปฏิบัติไปผิดหรือถูกเราจะเห็นในตนเอง ชัดในตนเอง จึงจะมีหลักที่เชื่อมั่น ดำเนินตามธรรมคำสอนของพระเจ้า ถูกต้องดี มีสิ่ง สรุปรวมใจความที่ให้จับได้ง่ายๆเราจะนับดำเนิน มาถูกหรือผิดมีหลักดังอธิบายมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นทุกๆคน เมื่อได้ฟังหัวข้อย่นย่อนี้แล้ว จงมาพิจารณาอีกทีหนึ่ง ให้มันเห็นชัดในตนเองแล้ว
มาพิจารณาความตาย คนเราเกิดขึ้นมา จากธาตุสี่ได้น้ำไฟลมผสมกันเป็นก้อน เขาสมมติว่าเป็นคน แต่ก็ใช้การได้ ก้อนอันนี้ใช้การได้ทุกอย่าง ทุกประการ ใช้ได้ทั้งน้ำทั้งบกใช้ได้ทั้งอากาศใช้ได้สารพัดทุกอย่าง ทำดีก็ได้ทำชั่วก็ได้ ทุกประการ เป็นของกายสิทธิ์ เป็นคล้ายๆกันก็ว่าเครื่องหุ่น อันหนึ่ง ซึ่งพระองค์ตรัสเทศนาว่าสรีระยันตัง สรีระยนต์คือกาย จตุจักกังมีจักสี่ คือยาบทสี่ นวทวารังมีทวารเก้า พระองค์คือพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คือพระสงฆ์ทั้งปวง ท่านไม่ได้เรียกว่าบุคคล ไม่ได้เรียกว่าสัตว์ก็บุคคล เป็นสรีระยนต์นั่นหนึ่งเท่านั้นแหละ ท่านถามความสุขทุกข์ขึ้นกันและกัน ท่านไม่ได้บอกว่าสบายดีหรือ ท่านไม่บอกว่างั้น ท่านบอกว่า จักสี่มี เรามีทวารเก้า ยังพออดกั้นท่านว่ายังพออดกั้นได้หรือท่านว่างั้น ถ้าไม่ว่าสบายดีบ่ ถ้าว่า อิริยาบถอ่อนไปส่วนใดส่วนหนึ่ง และการได้วิปริตไป มันก็ทรุดโทรมไปรับ คนแล้วไม่ไป นาหูโตไปหมดสกาเป็นที่ลายตาสุดสมัย จะใช้ตา ตั้งสุดโทรมมีอะไรมี ทุกข์ มันไม่แบบอ่อนเพลียไปมันก็ไปไม่ไหวเหมือนกัน แล้วความเสื่อมขึ้น กายเสื่อมไม่ก็เสื่อม จมูกลิ้นกายใจก็เสื่อม เสื่อมไปโดยลำดับเรี่ยวแรงแข็งขยันทั้งปวงหมดเสื่อมหมด อันนั้นเรียกว่าตาย มันเสื่อมมันเรียกว่าตาย มันค่อยตายไปทีอย่างสองอย่าง ในผลที่สุด นอนอยู่กับ มันก็เสื่อมคือมันค่อยตายไป ในผลที่สุดก็ตายจริงๆจังๆไม่มีลมหายใจเข้าออก แท้ที่จริงคนเราอยู่ได้กับลมหายใจ จึงพวกหมดสังเกตดูเถอะ ลดละลงไปหมดทุกสิ่งทุกประการ ค่อยเสื่อมไปเสื่อมไป ยังเหลือแต่ลมลมก็หายใจลอยๆอยู่ มันก็เสื่อมไปเหมือนกัน ในลมหายใจนั่นก็หมดไปอีก อันนั้นหมดเรื่อง อะไรแล้วคราวนี้ตาย ท่านพูดกันจริงๆจังๆแล้ว ไม่ใช่กาย ไม่ใช่ตัวกายนี่แตกดับ มันเป็นสภาพของหนึ่งต่างหาก มันเกิดขึ้นมาเรียกว่าธาตุสี่อย่างอธิบายมาแล้ว แต่ไม่ใช่ความจริงไม่ใช่ธาตุสี่ มันเป็นรูปอะไรก็ไม่ทราบเกิดขึ้นมาเป็นคน เราเรียกสมมติว่าคน แต่แท้ที่จริงมันไม่ใช่คน มันเป็นสภาพนั้นเกิดขึ้นมาเหมือนกับหุ่นเขาปั้นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา หุ่นนั้นก็เสื่อมไปเสื่อมไปก็สลายไปเป็น สภาพตามเป็นจริงของมันดินน้ำไฟลม เสื่อมไปเป็นดินน้ำไฟลมหมดเรื่อง ไม่ใช่ใครตาย กูตายมึงตายก็ได้ก็ไม่ทราบ ร่างกายก็ไม่ใช่ แต่มันนั่นเกิดดับเกิดดับเป็นอยู่อย่างนั้น มันเกิดดับไปแล้ว เมื่อไปตามเรื่องตามราว ส่วนจิตผู้ที่มัน เป็นผู้ไปครอง เหมือนกันกับว่า หอย อะไรหอยอยู่ใต้ทะเลน่ะ หอย มันไปเข้า เปลือกของเขา มันเข้าไปแล้วมันก็ ไปถือเปลือกของเขาแล้วไปแล้ว มันก็ไปตามเรื่องตามราวเป็นตนเป็นตัวไป ถ้ามันเบื่อหน่ายอันนี้แล้วมันออกจากตัวนี้ก็เป็นได้ตัวเปล่า มันก็ออกจากเปลือกของเขาแล้วก็อยู่ของมันต่างหาก มันร่างกายนี่ก็เหมือนกัน จิตใจของเราเข้าไปคลองอยู่นั่นเนี่ย ไปคลองแล้วก็เบื่อหน่ายแล้วก็หมดไปคือมันหมดมันเสื่อมสิ้นไปนั่นเอง ก็ไปอีกจากอีกภพนี้ก็ไปอีกภพอื่นต่อไป เหตุนั้นน่ะคนเราเกิดขึ้นมานะ ไม่ใช่อะไรทั้งหมด เกิดขึ้นมาเพียงแต่มาเสวยกรรม คือการกระทำ เปลี่ยนแปลงอิริยาบถต่างๆเรียกว่ากรรมคือจิตนั่นเองมาเกิดมาก่อกรรม ใช้ให้ทำนั่นทำนี้ ให้ดีให้ชั่วทำหยาบละเอียด อิริยาบถต่างๆเรียกว่าก่อกรรม ทั้งเมื่อมันเสื่อมเมื่อมัน ตายไปสลายไป ตัวจิตนั้นใช้ไม่ได้แล้วกายนี่ใช้การไม่ได้แล้วกาย จะไปใช้ที่ไหนมีแต่จิต อยู่อันเดียว ไม่มีอิริยาบถมันก็ ไม่ได้ใช้อะสิ จิตตัวนั้นเป็นของสำคัญมาก ถ้าหากว่า ยังมีอิริยาบถ เคลื่อนไหวอยู่ตราบใดนะ คือร่างกายมีอยู่ตราบใดก็ต้องใช้ไปตราบนั้น ถ้าร่างกายดับไปหมดเสื่อมสูญสิ้นไป จิตนั้นก็ไม่ได้ใช้ คราวนี้ใช้จิตส่วนจิตคราวเดียวแล้ว คิดส่งสายปรุงแต่งสารพัดทุกอย่าง ไป เป็นอาการจิตของเดียวอันเดียวไม่ปรากฏและกาย จิตนั้นดิ้นรน กระเสือกกระสน ไม่มีขอบเขต เหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้สอนจิตอบรมจิต ไม่ได้ให้อบรมที่อื่น อบรมที่จิตแห่งเดียวเท่านั้นนะ ให้มันสงบให้มันอยู่นิ่ง ถ้ามัน ไม่ปรุงไม่แต่งไม่คิดไม่นึก เมื่อปรุงไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่ง มันก็หมดมันก็หมด อาการอีกจิต มันนิ่งเฉยยังเหลือแต่ใจ จิตเลยเข้าไปเป็นใจ นิ่งเฉย มันจะมีอะไรราคานี้ กิเลสก็ไม่มี เมื่อจิตมันเฉยแล้วไม่มีกิเลส ไม่ปรุงไม่แต่งก็หมดการปรุงการแต่งอะไรเป็นกิเลส เป็นเหตุให้เศร้าให้หมองให้ผ่องใสกับจิตนั่นแหละ ขั้นหมดอาการแล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้ว ได้แค่นั้นก็เอาซะก่อน ถึงว่าไม่ได้วิเศษวิโสก็ หยุดปรุงหยุดแต่งหยุดคิดอีกนึกให้ปรุงเป็น ไม่หมดแล้วก็เหลือแต่ใจ นิ่งเฉยอยู่เท่านั้นนะ ได้กิเลสหมดเท่านั้นก็เอาซะก่อนไม่ต้องเอามากมายอ่ะ อาหารการกิน เป็นปัจจัยส่วนหนึ่ง ซึ่งนับในจำพวกปัจจัยสี่ เป็นของสำคัญอย่างยิ่งยิ่งกว่าปัจจัยทั้งปวงหมด ถ้าไม่ได้ฉันอาหาร ไม่มีอาหารไม่เครื่องอยู่ในท้อง แล้วก็ต้องตาย ไม่ว่าใครๆทั้งหมดสเพสตาหารติติกาสัตว์ทั้งหลายอยู่ด้วยอาหาร <coughs> อาหารนี่แหละ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มนุษย์ทรงตัวอยู่ได้ ให้มีชีวิตยืนนาน <coughs> แต่ก็อาหารนั่นก็สำหรับผู้ปฏิบัติ เป็นโทษสำหรับผู้ปฏิบัติ ถ้าหากว่าฉันอาหารโดยไม่พิจารณา ไม่มีเงียบคายอุบาย ก็เป็นเหตุให้เกิดราคะ ให้เกิดความกำหนัด ให้เกิดความฟุ้งเฟ้อ เป็นเหตุให้จิตใจวุ่นวายในสายในที่ต่างๆ <coughs> เหตุนั้นจึงว่า ฉันอาหารควรที่จะมีระวังสังวร ความระวังสังวรนี่เป็นของสำคัญมาก เราหัดระวังสังวรในอาหารแล้ว ในการที่ นุ่งห่มผ้าผ่อนเครื่องนุ่งของห่มก็ดีปัจจัยในชาติที่ว่า <coughs> เสนาสนะที่อยู่เนาะที่อยู่อาศัย ยุกยากหนักแก้ไข ต่างๆหลายอย่างหลายประการ เมื่อหัดพิจารณาอาหารให้เป็นให้ชำนิชำนาญแล้ว ของนั้นต้องเป็นไปตามกัน อาหารเป็นของสำคัญมีอยู่ทุกวัน วันหนึ่งเราฉันมันต้อง มักหลงมักลืม ในรสชาติ <coughs> พระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่าในตัวพระองค์เจ้า ฉันอาหารว่าเป็นยาปรมัตถ์ คือว่าเป็นยาสำหรับ ปรมัตถ์หล่อเลี้ยงร่างกายให้พอเป็นได้ยังอัตภาพชีวิตแต่เป็นไปเท่านั้น ไม่ได้ฉันเพื่ออ้วนดีพีงาม ไม่ได้ฉันเพื่อสุขภาพอนามัยอัน สุบูรณ์บริบูรณ์ ฉันอาหารนะสักแต่ว่า ก่อนบิณฑบาต ท่านก็ให้พิจารณา เป็นธาตุ คือว่าสักแต่ว่าธาตุมัตตโกสักแต่ว่าธาตุ มีสัตโตนิชีโวไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล สุญโยเป็นของว่างเปล่า ของเหล่านี้เป็นของ มีอยู่อย่างนั้น เราฉันลงไป ก็เป็นธาตุแท้ๆ